โอ้โหโหโห เอาไปใหม่ไปใหม่ วันนี้เรามาเล่นอะไร snow เดี๋ยว ว้าว โอเค ไปวิ่งลงมา ว้าว พาเด็กๆมาเล่น หิมะ อันนี้อยู่ในชายทะเล ชายเล วิวสวยไหมคะ สวัสดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำด้วยจ้า พาลูกมาเล่น snow อหย่างเนี่ยเอิญหิมะ สโนว์บอร์ดอหย่าง <laughs> คลื่นแรงมากๆเลย คลื่นแรง อาทินบุนโอเค ควมาโอ้ <laughs> เดี๋ยวเอาที่ไร เอาไปไหม เอา <laughs> เอามันวิ่งออกหนี วิ่งวิ่งถือดีๆลูกละเออ ถือดีๆครับ หนาวไหมครับ หนาวปะลูก หนาวปะลูกละ อันนี้เป็นโบสถ์นะคะ โบสถ์แถวโบสถ์ที่บ้านเขาเรียกโบสถ์เซนยานาเนส เขตบ้าน เขตบ้านที่อาศัย จะอยู่ชายทะเล อันนี้ก็ ขับรถไปอ้อมอ้อมอ้อมตึก ชายทะเล อันนั้นเป็น ถังน้ำมัน เอาอ่ะลงมา ลงมาเลย อ้าวหนึ่งโอ้ โอ้ <laughs> เลี้ยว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  โอ้ย เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว จะไปซื้อแบบนั้นหรือเปล่า จะเอาแบบนั้นไหมนะ
Þetta er svo, svo.
เดี๋ยวนะซัมเมอร์นุดค่อยเอาแบบนั้น
Sem stýri, sem stýri,
เดี๋ยว
Sem afmæli.
Með stýri hérna, sjáðu með stráka sem ég á hérna,
Já.
ใช่ไหม
Já.
โอเค ไปทางไหนบ้าน อ่ากิน เด็กๆชอบกินสโนว์ กินหิมะ กินหิมะ เอาลอน เฮ้ยอันนี้มันสั้นเลยลูก มันสั้นเลยลูก เอาลอน โอ้ย โอ้ my god โอ้ my god ภาษาภาษา กามันไหมเนี่ย
Jag
เดี๋ยวอย่าเวทนะ
jag var jag rände och hoppa.
อ๋อป่าด้วย โอ้โห ไปร้านมาไหม กามันเลย อ่า คลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรเด้อค่ะ พาลูกมาเล่น หิมะ คลิปนี้ก็บ่มีอย่างเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อจ้าอีหลาพาลุย Channel ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ กด subscribe ด้วยนะคะ เอ้า มามาลูก เอาพี่นุ้ย เดี๋ยว โอเค ready โอเค ว้าว <laughs> ภาษาโฟตนม <laughs> ว้าว คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้อีหลาพาลุย Channel ในเด้อจ้า สวัสดีค่ะ